สวัสดีครับผมครับอยู่กับบ่าวเอกบ้านนาครับผมเมื่อนี้ก็ ว่าสิพาไปหาหอยครับ ไปครับผมแต่สิพาไป หาหอยครับ เพิ่งครับบรรยากาศ เอาน้ำไปให้ แม่บ้านกินด้วย ไปครับผมมีทางลงบ่บาทนี่ คุณนะครับเห็นบ่ หัวขาวๆอยู่ปากไก่พุ่นนะ ได้หลายบ่ เอามาวัดกันครับว่าของไฟสิหลายกว่ากัน เอื้อ นะครับผม บรรยากาศน้ำ นี่ครับผมหอยกะของผมกะ กะหลายเลยครับ หลายครับน้องนี่ แซ่ใหม่พี่ให้น้องเบิ่งดู นี่ครับผม โอ้ยพุ่นนะครับ เด็ดคัก พุ่นนะ ปาดโถ เอาครับผม ชมไปเรื่อยๆครับ บรรยากาศก็ฮ้อนคักครับ จักสิไปไสถ้าว่าบ่ลงน้ำ ใช้งมใหม่พี่ให้น้องเบิ่งดู มีบ่ บรรยากาศฮ้อนคักมื้อนี้ สี่สิบสอง องศาครับ บึงกาฬเฮา ฝั่งนั้นก็เป็นป่ายางครับผมแถวบ้านผมกับป่ายางหลาย หากินก็ง่ายครับแถวบ้านนี่ ถ้าขยันบ่อดตายนะครับแถวบ้านนี่ เอาครับผมเบิ่งไปเรื่อยๆครับ เอาครับผมมาเบิ่งบาดนี่ พี่ ได้หลายได้ครับเนี่ย แต่ว่าก็ ก็มีเมนูนะครับเนาะก็มี เมนูอย่างไรเธอ ก็มีอ่อมหอย ขั่วหอยครับ แล้วก็ ต้มหอยนะครับเนาะ แม่นบ่ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เอาครับผม ห่อนคักโอ้ ครับรถก็ รถก็ได้เอาเขาห่ม ขี่มอไซค์มากอะห่อนหลาย อันนี้ก็ปลูกกล้วยริมห้วยครับผม แต่อยู่ริมห้วยก็ยังบ่งามอยู่กล้วยครับ มันถือว่า ก็แห้งแล้งอยู่ดอกครับ น้ำตะกี้ก็บ่เคยลดลงครับปานนี้ ฮ้อนคักครับ ได้หรือบ่ ได้หลายบ่ เจ๊มาขึ้นช่วยพี่น้องมึงดู เดี๋ยวครับ ปาดปุ่นนะ งมบาทเดียวครับ แม่บ้านต้องได้ใส่หมวกนะครับฮ้อนหลาย ผมก็บ่ไหวครับ มุดงมหลายจนแสบตาครับผม โอ้ย่างไปหาเบิ้งหน่อไม้ก่อนนี่ก่อนครับ เสียงเกือบกระดังขนาด บรรยากาศฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับ หน่อไม้นี่โอ้ มีหอยคนหักก็ได้นี่ เห็นป่ะครับ มีหอยคนหักอยู่ บรรยากาศบ้านเรา หาก็ได้กินครับบ่หาก็ได้กินคือเขาซื้อเขา แต่ส่วนมากก็บ่ซื้อครับมักหา สระกะค่อนข้างใหญ่ครับผม ใหญ่กว้าง เลิกพร้อมเลยครับนี่ บ่ธรรมดา เบิ่งครับแดดผู้ ว่ามันสิเผาคนได้ เอาครับผมชมไปเรื่อยๆครับ ปูครับผมอันผู้กับ ชาวบ้านมาหาปลาครับผมผู้ เขาก็ฮ้อนคือกันครับผู้ ฮ้อนเขาก็ลงหาปลาแหละ เอาครับผมฝาก กดติดตามบ่าวเอกบ้านนาให้นำเด้อครับ ผม ก็ค่อยๆหัดเว้าไปแหล้วครับก็ยังเว้าบ่เก่งปานใดครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำครับ ฮ้อนก็ฮ้อนคักฮ้อนแน่ ตอนนี้ผมก็อยู่ใต้ร่มไผ่เลยนี่ครับ ฮ้อนโพด ขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับเสื้อผ้าแห้งละ สิได้ลงน้ำอีกกันนี่ครับ โอ้ยางเขาออกวะเนาะ แดดฮ้อนปานนี้ โอ้ยางออกอยู่ ยางเบิ่งน้ำใหม่น้ำครับ พอได้น้ำใหม่ไปแกง บ่มี ยางครับพอได้อยู่นี่ออกคัก ถือว่าออกได้ครับซ้ำนี่ยาง เอาครับผม โอ้ต้นต้นยางนาต้นเห็ดละโงกตัวนี้ เอาครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้สนิทกรครับเบิ่งครับผลงาน คลิปนี้เอาไว้สนิทกร ครับ ครับผมฝากกดติดตามบ่าวเอ็กบ้านนานะไม่เด้อครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยเด้อครับผม ขอบคุณครับ